สวัสดีครับผมช่างเบียร์จาก GET House Service นะครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับโครงการ The Mirth Lite นะครับอยู่ที่ซอยเพชรเกษม63นะครับเป็นโครงการเดิมกับ EP 4 EP 5 เลยนะครับแต่ ไม่ใช่หลังเดิมนะครับเป็นหลังใหม่นะครับในโครงการเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าลูกค้าต่อเติมอะไรกับเราบ้างนะครับเชิญครับ ครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของบ้านลูกค้าที่เป็นพื้นที่ซักล้างนะครับที่ทางโครงการเขามีไว้ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับตอนแรกก็จะเป็นโล่งๆเลยนะครับยังไม่มีโครงหลังคายังไม่มีกระเบื้องนะครับ ทำการมาต่อเติม เป็นส่วนของโครงหลังคานะครับผมตัวโครงหลังคาเนี่ยเราก็จะเลือกใช้เป็นโครงสร้างเหล็กกล่องนะครับเป็นเหล็กกล่องทาสีกันสนิมแล้วก็ทาสีจริงเป็นสีขาวนะครับ ส่วนวัสดุหลังคาเนี่ยก็จะเป็นหลังคาไฟเบอร์กลาสนะครับหลังคาไฟเบอร์กลาสโปร่งแสงนะครับในส่วนของสีของการโปร่งแสงนี่เป็นสีขาวสีใสกิ๊กเลยนะครับก็จะไม่ใช่สีขาวขุ่นนะครับให้แสงสว่างอย่างเต็มที่เลยนะครับส่วนท้อง ด้านล่างเนี่ยก็จะมีเรื่องของฝ้าระแนงนะครับฝ้าระแนงไม้เทียมนะครับตัวนี้จะเป็น ระแนงขนาด2นิ้วคูณ1นิ้วนะครับผมติดตั้งกันที่ระยะห่างประมาณ3เซนติเมตรนะครับผมก็จะให้เงาของไม้ระแนงที่จะส่องผ่านลงมาสวยงามเลยนะครับผมส่วนรางน้ำนะครับรางน้ำเราก็จะใช้เป็นรางน้ำสเตนเลสเกรด304เช่นเดิมนะครับท้องรางอยู่ที่ประมาณ5นิ้วนะครับก็ดีไซน์ลงมาตาม shape ของโครงเลยนะครับแล้วก็วิ่งรางน้ำยาวไปลงด้านหลังนะครับจะมีส่วนด้านหลังนี่ก็จะมีท่อ PVC อยู่นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันว่า ส่วนนี้ลูกค้าทำอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับผมเชิญครับในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับลูกค้าต้องการเป็นโซนนั่งเล่นนะครับแล้วก็จะมี ส่วนของการพื้นที่ตั้งถังน้ำดีกับปั๊มน้ำนะครับปกติเนี่ยถังน้ำดีเนี่ยจะอยู่ด้านในบ้านนะครับที่โครงการเขาทิ้งไว้ให้ลูกค้านะครับลูกค้าทำการย้ายออกมาเพื่อด้านในเนี่ยลูกค้าต่อเติมเป็นห้องครัวนะครับก็ย้ายถังน้ำดีออกมาแล้วก็ย้ายปั๊มออกมาด้วยนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเป็นปลั๊กไฟให้ลูกค้าเป็นปลั๊กกันน้ำให้ลูกค้า1จุด อยู่ด้านในนะครับผมก็สามารถเสียบใช้งานตรงนั้นได้เลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะกั้นเป็นแผงเหล็กนะครับเพื่อ ให้แยกโซนกันอย่างชัดเจนนะครับเป็นโซนเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับอย่างสังเกตคือลูกค้าจะมีการเก็บพวกไม้กวาดพวกบันไดแรงต่างก็สามารถเก็บในนี้ได้นะครับจะได้ดูเรียบร้อยนะครับก็ด้านนอกก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นทำกิจกรรมอะไรได้นะครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นงานระแนงบังตานะครับเป็นฝั่งที่ติดกับรั้วโครงการระแนงบังตาเนี่ยก็จะเป็นระแนงไม้เชอร่านะครับขนาด3นิ้วนะครับทาสีเป็นสีขาวการเว้นช่องไฟอยู่ที่ประมาณ3เซนติเมตรนะครับก็จะให้ อากาศสามารถถ่ายเทได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับก็สามารถมองเห็นภายนอก ได้นะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับตัวนี้มีการปูกระเบื้องนะครับพื้นปูกระเบื้องเนี่ยลูกค้าเลือกลายกระเบื้องมาเป็นเฉดสีใกล้เคียงกับลายหินนะครับแล้วก็จะมียกระดับขึ้นมานิดนึงนะครับเป็นส่วนของบริเวณ ตั้งถังน้ำดีนะครับระยะห่างของสเต็ปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10เซนติเมตรนะครับโดยประมาณนะครับผม ก็จะแยกโซนกันอย่างชัดเจนเลยนะครับปูกระเบื้องยาวไปถึงด้านนอกเลยนะครับมีอีกเรื่องนึงที่ผมจะแนะนำนะครับในส่วนของโครงสร้างด้านข้างเนี่ยหลังคาของเราเนี่ยเราจะตั้งเสา ตามตำแหน่งของ โครงสร้างกับตำแหน่งของเสาที่เราเห็นแล้วครับก็จะมีเสาทั้งหมด6ต้นนะครับเราจะไม่ ยึดเกาะกับตัวบ้านนะครับเพราะว่าพื้นที่ด้านข้างเนี่ยเป็นโครงสร้างแยกกับตัวบ้านอยู่แล้วเมื่อเราไปตั้งเสา โครงสร้างเนี่ยเราก็ควรที่จะแยกกับตัวบ้านด้วยนะครับไม่มีส่วนไหนยึดเกาะกับตัวบ้านเวลาเกิดการทรุดตัวหรือมีปัญหาอะไรในอนาคตเนี่ยจะได้ไม่ไปดึงกับตัวโครงสร้างบ้านด้วยนะครับและลูกค้าก็จะไม่มีปัญหากับการประกันตัวบ้านของลูกค้าด้วยเช่นกันนะครับผมก็ประมาณนี้ครับในส่วนของงานภายในนะครับลูกค้าก็ทำการต่อเติมเป็นครัวนะครับลักษณะของครัวก็จะเป็นครัว built-in นะครับในส่วนประตูทางเข้าเนี่ยเดิมทีโครงการก็จะมีผนังให้ลูกค้าอยู่แล้วแล้วก็จะมีช่องเปิดให้นะครับอยู่ที่ประมาณ 1.90 เมตรนะครับความสูงที่ประมาณ 1.90 เมตรความกว้างอยู่ที่ประมาณ80เซนติเมตรนะครับ ก็ลูกค้าทำการติดตั้งเป็นประตูบานเลื่อนแขวนนะครับ จะมีรางเลื่อนอยู่ด้านในนะครับแล้วก็สามารถเปิดเข้าไปได้เลยเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับเชิญครับ นะครับในส่วนของงานภายในนะครับลูกค้าทำการต่อเติมกับเรานะครับในส่วนของงานโครงหลังคานะครับขออนุญาตแนะนำก่อนแล้วกันนะครับโครงหลังคาก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กกล่องเหมือนกันนะครับผมทาสีกันสนิมทาสีจริงนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของรางน้ำสเตนเลสที่อยู่ทางฝั่งด้านนี้นะครับไหล slope ลงมาเป็นรางน้ำสเตนเลสเกรด304เช่นกันนะครับผมแล้วก็หลังนี้เนื่องจาก ตัวบ้านลูกค้าเนี่ยเป็นบ้าน3ชั้นนะครับและอย่างคือหลังคาของบ้านเดิมเขาเนี่ยจะ slope ไหลลงมาลงด้านหลังหมดเลยงานต่อเติมของเราเนี่ยจะเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับถ้ามี น้ำฝนที่ตกกระทบลงมาจากชั้น3เนี่ยก็จะทำให้เกิดเสียงดังค่อนข้างที่จะ พอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมก็เลยแนะนำให้ลูกค้าติดตั้งเป็นรางน้ำสเตนเลสที่ อยู่ด้านบนของหลังคาเดิมอีกทีหนึ่งแล้วก็ทำการเดินท่อลงมานะครับเดินท่อลงมาจากชั้น3นะครับก็จะมีลงมาทางปล่องชาร์ปฝั่งนี้นะครับแล้วก็รางน้ำเดิมของครัวเนี่ยก็จะอยู่ทางปล่องชาร์ปฝั่งด้านนู้นนะครับผมก็จะแยกกันโดยสิ้นเชิงเลย ตัวนี้ก็จะทำให้ลูกค้าสามารถลดปัญหาคือ1เลยคือเรื่องของเสียงนะครับที่น้ำฝนจะตกกระทบลงมาจากชั้น3นะครับและ2คือเรื่องของการกัดกร่อนของน้ำฝนที่จะทำให้สีของหลังคาเนี่ยซีดเสียไปได้นะครับผมก็ ถือว่าโอเคเลยในการที่ติดตั้งรางน้ำชั้นของบ้านเดิมก่อนนะครับผมโอเคในส่วนของภายในนะครับภายในเนี่ยลูกค้าก็ต่อเติมเป็นครัวบิวนะครับครัวบิวเนี่ยก็จะมีงานปูกระเบื้องยางนะครับกระเบื้องยาง SPC นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นขนาดประมาณ2เมตรนะครับแต่ละแผ่นเนี่ยเราก็จะปูสลับฟันปลากันนะครับ ตามตำแหน่งของ บ่อพักต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ได้เทปิดให้ลูกค้านะครับเราก็จะทำการบล็อกเป็นฝาสเตนเลสขนาด6นิ้วให้ลูกค้านะครับตัวนี้จะบล็อกตามตำแหน่งของบ่อพักเลย จุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นส่วนของถังบำบัดนะครับหรือถังแซทที่รับน้ำจากชักโครกนะครับเราก็ทำการบล็อกเป็นฝาสแตนเลสให้ลูกค้าเวลามีปัญหาอะไรนะครับลูกค้าสามารถเปิดทำการ service ได้หรือจะใส่จุลินทรีย์เพื่อช่วยในการบำบัดน้ำเสียได้เลยนะครับก็ระดับของตัวฝาสแตนเลสกับระดับพื้นเนี่ยจะอยู่ระดับเดียวกันเลยนะครับอาจจะเวลาเดินจะไม่สะดุดนะครับผมก็จะมีฝั่งนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ นะแล้วก็ในส่วนของงานไฟฟ้านะครับที่เราจะทำให้ลูกค้านะครับผมขออนุญาตแนะนำของปลั๊กก่อนเลยกันปลั๊กเนี่ยเราจะติดตั้งให้ลูกค้าเป็นปลั๊กเกาคู่นะครับเป็นปลั๊ก2เต้าเสียบนะครับตามตำแหน่งของเครื่องใช้ไฟฟ้าลูกค้าเลยก็จะมีที่หน้าเคาน์เตอร์2จุดนะครับแล้วก็จะมีของฮูดดูดควัน ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนของแสงสว่างเหนือฝ้าเนี่ยไอแสงสว่างฝ้าเพดานนะครับตัวนี้จะมีทั้งหมด4จุดนะครับเป็นโคมไฟดาวไลท์นะครับลูกค้าสามารถทำการเปิดจากด้านในบ้านออกมาได้เลยหมายถึงว่าเปิดจากประตูด้านในนะครับติดทั้ง4ดวงเลยแล้วก็จะมีสวิตช์1จุดอยู่ตรงนี้นะครับสวิตช์ตัวนี้ก็ทำการเปิด ไฟตรงโซนด้านนอกนะครับตัวนี้ เราจะติดตั้งเป็นบล็อกลอยไว้ให้ลูกค้านะครับตัวนี้ที่จะสังเกตคือเราจะไม่ได้เป็นเดินฝังให้ลูกค้านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผนังตรงนี้นะครับเป็นผนังของโครงการเป็นผนังเดิมอยู่แล้วนะครับเราจะไม่ได้ไปกรีดฝังบล็อกเข้าไปด้านในเราจะเป็น ที่จะต้องเดินลอยนะครับแล้วเราก็มีการเก็บงานเดินท่อร้อยสายเรียบร้อยนะครับไม่มองไม่เห็นสายไฟก็ถือว่า สวยงามเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็เราก็ต้องมาทำความรู้จักของลูกค้าของเราครับเหมือนกับทุก EP ที่ผ่านมานะครับผมก็ขออนุญาตแนะนำนะครับนี่เป็นลูกค้าชื่อคุณนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นลูกค้าที่ใช้บริการเรานะครับก็ขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะครับผมก็ลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างครับกับการใช้บริการงานต่อเติมของเรานะครับ
อยาก ตั้งแต่แรกก็คือรู้สึกว่าทำงานไวแล้วก็งานละเอียดแล้วก็ถ้ามีจุดไหนที่แบบว่าไม่ตรงตามความต้องการก็สามารถแจ้ง engineer หรือว่าช่างเบียร์ได้
โอเคก็โดยภาพรวมคุณนี้ก็โอเคกับผลงานนะครับ
โอเคค่ะสวยมากสวยตามที่คิดไว้ค่ะ
แล้วอันนี้คุณนี้ได้ contact ของเรามาจากทางไหนครับที่จะมาทำที่นี่
ก็คือว่า ในโครงการนะคะมีบ้านหลังหนึ่งเคยทำมาก่อนทีเนี้ยเหมือนว่าเห็นผลงานแล้วสวยก็เลยไปถาม contact กับเจ้าของบ้านหลังนั้นแล้วก็ติดต่อ
อ๋อ
contact มาทำบ้านตัวเอง
มันก็จะมีหลังด้านข้างของเราหลังตรงข้ามของเราก็ทำกันใช่ไหมลูกค้าก็ไปเดินไปดูผลงานก่อนที่จะให้เรามาทำอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ ก็คือเห็นผลงานจริงสวยก็เลยคิดว่าจะทำออกมาดี
โอเคก็ภาพรวมก็โอเคก็ถือว่าเราก็ได้ปฏิบัติงานให้ลูกค้าอย่างเต็มที่นะครับก็สุดท้ายนะครับที่จะแจ้งลูกค้าก็คือในส่วนของงานของเราเนี่ย ถ้ามีการเกิดปัญหาอะไรระหว่างการใช้งานนะครับลูกค้าสามารถแจ้งกับเราได้เลยเราจะมีทางทีมช่าง service เข้ามา service ให้นะครับผมก็ในส่วนของงานรับประกันลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
อันนี้ผมแจ้งก่อนเลยกันนะครับก็เนื่องจากเราเป็นทีมช่างที่เราใช้เราบริการลูกค้าอยู่แล้วนะครับก็ถ้าลูกค้ามีปัญหาตรงไหนสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการงานต่อเติมหรือเรื่องของการใช้งานตัวบ้านเนี่ยสามารถโทรมาปรึกษาเราได้นะครับเราให้คำปรึกษาตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับการใช้งานน้ำไม่ไหลไฟไม่ติดอะไรสามารถโทรมาสอบถามเราได้
ได้
สามารถแนะนำลูกค้าในส่วนที่เรารู้ได้นะครับผมก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงลูกค้ามีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมครับมีอะไรในคอมเมนต์เราบ้างไหมครับในส่วนของการทำงาน
ค่ะ อืม ไม่มีค่ะเพราะว่า คือทำงานดีค่ะแล้วก็มีการสื่อสารมีช่องไลน์ในการติดต่อที่ทำให้แบบเจ้าของบ้านสามารถติดต่อกับช่างได้โดยตรง
โอเคก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่ใช้บริการงานต่อเติมกับเราก็วันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ลูกค้าสละเวลามาให้สัมภาษณ์เรานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ